นะคะ เดี๋ยวเราจะมาร้านของ น้องบียอนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะน้องหลาม หายไปนานเลย
ไม่เจอกันนานมาก
อ้าววันนี้มีอะไรโดดเด่นมามั่ง
มากกวักดีกว่า
เดี๋ยวน้องหลามฝากเบอร์โทรหน่อยเนาะ
ครับผมเบอร์นะครับ 0863591992 ครับ
ค่ะ
add ไลน์ได้เลย
ค่ะบียอนการ์เด้นนะคะ
นะครับ Beyond Garden ใช่
ติดต่อได้ทั้งทางเพจแล้วก็ทาง
อะไรลูก
YouTube เนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อ
บียอนการ์เด้นนะคะเนี่ยบียอนเขาอยากมา <laughs> มาแทะต้นไม้ด้วย
ครับผม
น้องหลามมีอะไรมาคะเนี่ย
อันนี้วันนี้จะมีกก มีตัวกวักนะครับกวักมรกตตัวนี้จะเป็นจักรพรรดิใช่ครับคือใบใหญ่มากนะครับ
จักรพรรดิใช่ไหม
ดูขนาดใบ
ดูนะคะบียอนอย่าแทะลูกอย่าแทะ
<laughs> อันนี้ลูกมา
<laughs> อย่าแทะนะลูก
อันนี้ก่อนปะเดี๋ยวพ่อขายของก่อนแป๊บนึง
ใบละ500นะลูก
<laughs> ต้นนี้เป็นฟอร์มกอนะครับ
ฟอร์มกอนะคะ
คือ
กวักจักรพรรดิด่างนะคะ
อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูหน่อเพียบเลย
โอ้โหดูหน่อเพียบเลยนะคะท่านผู้ชมนะ
ประมาณ5หน่อมั้งขึ้นพร้อมกัน
นู่นนะคะเยอะมาก
เนี่ยครับเต็มเลย
อันนี้เขาเรียกด่างอะไรนะก้านเขียวอะด่างขาวเหรอ
มันเป็นด่างเหลือง
ครีม ด่างเหลือง
ใช่ครับมันเป็นตัวจักรพรรดิเป็นตัวเข้ามาใหม่
อ๋อ
นะครับเพิ่งเข้ามาไทย
น้องหลามเปิดไว้ที่ราคาเท่าไหร่
ถ้าเป็นทั้งกระถางเนาะผมเปิดไว้ที่
ค่ะ
3,300
3,300 นะคะ
ใช่ครับแต่ถ้าลูกค้าอยากได้แบบตัดกิ่งสดอย่างเงี้ยก็ได้
อ๋อตัดกิ่งสดก็ได้ใช่ไหม
นะครับ ใช่ตัดกิ่งสดได้เพราะว่าตอนนี้จริงๆผมต้องตัดแล้วแต่ผมยังไม่ตัดว่า
อ๋อ
มันต้องชำนะครับ
ค่ะค่ะนี่นะคะสนใจทักหาน้องได้นะคะ
<laughs> นะครับ ใช่คือใบใหญ่มากนะ
ใบไปชำก็ได้นะ
เนี่ยครับผม
นี่นะคะ
อันนี้เป็นกวักโบราณ
อันนี้เป็นกวักโบราณด่างสวยด้วยเหมือนกัน
ใช่เป็นของบ้านเรานี่แหละ
นี่นะคะ
ใช่ครับอันนี้เป็นใบแก่มันจริงๆต้องตัดชำแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะไม่ออกอันนี้คือก้านใหม่ ดูลายนะครับก้านใหม่สวยมาก
นี่ก้านใหม่สวยมากค่ะ
ดูลาย
กระถางนี้ปล่อยอยู่เท่าไหร่คะ
กระถางนี้ขออยู่ที่ 1,900
1,900นะคะ
ใช่ครับ
มีตัดสดไหม
ตัดสดได้ครับ
<laughs> ตัดสดได้นะคะ
ตัดสดได้แต่ตัดสดมันจะได้แค่3กิ่งเนาะก็ได้กิ่งเนี้ยแล้วก็กิ่งนี้แล้วก็กิ่งเล็กตัวนี้
ค่ะ เนี่ยถ้าตัดสดก็จะได้นี่นะคะเขียวๆนี่เนาะแล้วก็ด่างๆใบนี้นะคะอันนี้ไม่ตัดนะคะต้นนี้นะ
ใช่ ใช่เนี่ย ใช่อันนี้ยังตัดไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่แก่ใช่ครับ
ค่ะเพราะอ่อนอยู่เนาะ ยังไม่แก่แล้วอันนี้คือเขียวเหรอ
อันนี้ เป็นตัวธรรมดาครับแต่ว่าด่างขาวอันนี้ด่างนิดนึงเนี่ยครับ
อ๋อด่างหลังใบนะคะ
ด่างนะ ใช่ครับแบบนี้น่ะชำง่าย
ค่ะ
เลี้ยงง่ายแล้วก็ออกมา ไม่เผือกแน่ๆครับไม่เผือกแน่นอน
ค่ะ ดูก้านเขาก็ลายนะคะ
ใช่ก้านลายชมพูเลยนะครับ
ค่ะนี่นะปล่อยอยู่เท่าไหร่ต้นนี้
ต้นนี้เอาไป 500
500 บาทนะคะ
ใช่ครับ500
นี่นะคะ เอาไปลุ้นนะคะ ตั้งแม่ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวด่างก็มาเนาะ
ใช่ครับ คือโขดเนี้ยเขาด่างนะ
ค่ะ
อันนี้ผมแยกได้3กระถาง
ค่ะ
นะครับ เนี่ย แล้วก็อันนี้ก็จะติดด่างมานะครับ อันนี้ 500
ค่ะ 500แล้วก็
อันนี้เป็นตัวจักรพรรดิตัวนี้นะคะแต่เป็นกระถางเล็ก
ค่ะ นี่มีกระถางเล็กแบ่งด้วยนะคะ
นี่ ใช่กระถางเล็ก อันนี้ก็ด่างสวยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เผือกเลย
ค่ะ
นี่ตัวนี้เผือก อันนี้
ปล่อย
ขออยู่ที่เอาไปที่650แล้วกัน
650นะคะ 650ค่าส่งอยู่เท่าไหร่น้องหลาม
ใช่ครับ
ถ้าเกิดลูกค้า
ค่าส่งผมรวมส่งให้ทุกต้นเลย
650รวมส่งนะคะ
ใช่ครับ รวมส่งให้เลย
ลูกค้าท่านใดที่เก็บกวักมรกตด่างนะคะ
ใช่ครับ
จักรพรรดินะคะนี่นะ
อยากแนะนำเนาะตอนนี้ก็เห็นขายกันกิ่งละ
600 600
650
650นะคะ รวมส่งนะ ราคาเบาๆเลยนะ
ใช่ครับ
น้องหลามเขาแบ่งให้นะ
ใช่ อันนี้มี4กิ่งนะ
นี่
ถ้าผมไม่นับกิ่งเผือกนะครับ
นะคะ
มีอยู่4 กิ่ง
ค่ะค่ะ
ครับ
นี่แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันไหม
อันนี้ก็จะเป็น ใช่ครับตัวเดียวกัน มีอันนี้อีกหนึ่งกระถาง
นี่ถ้าอยากได้ราคาเบาๆลงมาก็สองกระถางนี้เลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
กระถางละเท่าไหร่น้องหลาม
อันนี้ให้ไปกระถางละ250
250
ใช่ครับ
อย่าบอกนะว่ารวมส่งด้วยเนี่ย
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> โอ
250 รวมส่งไปเลย
้ นี่ถ้าใครอยาก
อันนี้แบ่งนะครับเพราะว่า
แบ่งให้มีน้องหลามมีแบ่งให้นะคะ กวักด่างจักรพรรดินะคะ
มีเยอะ ใช่ครับ
250นะคะกระถางเล็กนี่นะ
ใช่ครับ
อันนั้นก็ 650นะคะ
อันนี้ 650 นะครับ
อันนี้
อันนี้เป็นกวักด่างธรรมดาก็คือตัวนี้
ของ ค่ะ
นี่ตัวเดียวกัน
ตัวนี้นะคะ
นะครับ
ตัวนี้นะ
นี่ตัวเดียวกัน อันนี้กำลังขึ้นหลอดใหม่นี่เห็นไหมเอ่ย
กำลังขึ้นค่ะ
เห็นเนาะ นี่
ค่ะนี่ปล่อยเท่าไหร่เอ่ย
มาแล้ว ตัวนี้เอาไปอยู่ที่150นะครับ
ฮะ150 นะคะ
ใช่ครับ คือ
ด่วนๆเลยนะคะ ด
มันด่างแค่ก้านเดียวเนาะ
่วนๆเลยนะ
ก็เลยแบบ
ค่ะเดี๋ยวมันก็มาอีกเดี๋ยวมันก็แตกมาอีกถ้ามันมีหัวน่ะ
ไปแบ่งกัน ใช่ครับ
ใช่ไหมน้องหลาม
อันนี้มีโขดครับ มีโขดแล้วโขดใหญ่แล้วด้วย
มีโขดนะคะ เดี๋ยวมันก็แตกแล้วมันก็ขึ้นมาอีกนะคะ
ใช่ครับ มาโชคเก้าชั้นละครับ ทีนี้ อันนี้เป็นต้นใหญ่
มาต้นนี้เลย
ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับ เป็นฟอร์มก้านสั้นหน่อยเนาะ
ค่ะ
อันนี้ที่ก้านยาวเพราะว่าเขายืดหาแสงเอาไว้ในร่มนะครับ ทรงใบแบบนี้เลยเป็นดำนะครับ
ค่ะ ตัวนี้เป็นดำนะคะ
เป็นดำเป็นม่วงชมพู ชมพูม่วง ต้นนี้ผมขออยู่ที่1,900
ค่ะ 1,900 บาทนะคะ
ใช่ครับ ส่งให้ทั้งกระถางแบบนี้เลย
นี่ไปแบบนี้เลยไม่มีรื้อนะคะ
นะครับไปแบบนี้เลย ใช่ครับ ไม่รื้อเดี๋ยวรากเขาไม่สมบูรณ์ครับ
ค่ะ 1,900 บาทนะคะ สวยมากเลยนะคะ
ใช่ แล้วก็อันนี้ต้นเล็กลงมา
มีต้นเล็ก โอ้โห ลายสวยเลย
อันนี้ลายสวยนะ อันนี้ฟอร์มดีนะครับ อันนี้มี2ต้น
ค่ะ
มี2ต้นนะนี่
ในนี้มีสองต้นเนาะ
มี2 ต้นแบบนี้ แต่ลายดีทุกต้น
ค่ะ
ลายสวย ฟอร์มก้านสั้นนะครับ
ค่ะ
ต้นนี้ให้ไปอ่ะ 700
700 บาทนะคะ
ใช่ครับ
สีชมพูมาแล้วนะคะสวย
สวยนะครับอันนี้ฟอร์มดี
สวย
เอาไปลุ้นได้นะครับ
700 บาท แล้วก็มาตรงนี้นะคะ
ใช่ อันนี้ต้นเล็กๆ แต่ว่ากัดชมพู
ใครมีฝีมือเลี้ยงเด็กๆนะคะต้นนี้เลย
ชมพูแล้ว นี่ <laughs> ตอนนี้ผมให้อยู่ที่500 บาท
500
ใช่ครับ ด่างชมพูแบบนี้
เป็นไม้เมล็ดเนาะ
เป็นไม้เมล็ดหมดเลย
ค่ะเป็นไม้เมล็ดหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นไม้เมล็ด
500 บาทนะคะด่างชมพูนะ
อันนี้เป็นมิ้นท์ครับ
เป็นมิ้นท์นะคะ
มิ้นท์ต้นนี้เลี้ยงง่ายนะ ใครบอกว่ามิ้นท์เลี้ยงยากว่าที่มันจะช้ำจะอะไรเนาะ อันนี้ไม่นะครับ
ค่ะ
อันนี้เลี้ยงง่าย อันนี้ที่ตัดไปเพราะว่าใบเขาพิการ
ค่ะ
ใบจะพิการนะครับ ผมก็เลยตัดเพื่อให้เขาขึ้นยอดใหม่
เท่าไหร่คะ
นะครับ ต้นนี้ผมขออยู่ที่450
450 บาทนะคะ
ใช่
มา
อันนี้ชมพูสวยมาก นี่อันนี้ดูใบนี้
ค่ะ ค่ะ
ใบนี้ชมพูแบบดูนะครับชมพูสวยมากนะครับ
นี่นะคะ อันนี้เท่าไหร่นี่เท่าไหร่
ต้นนี้ขออยู่ที่850ครับ
850นะคะ
นี่
ช่วงนี้นะคะโชคเก้าชั้นก็
สวยๆ <laughs> ราคาเขาจะทรงตัวนะครับ
จะ ใช่ ใช่ค่ะ
นี่อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งสวยมาก
นี้ ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นลูก อะไรนะทับทิม
ทับทิมเหรอ ลูกทับทิมเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นลูกทับทิม แต่ผมไม่รู้ว่าใช่ไหม เขาน่าจะผสมมากกว่าเนาะ
ค่ะ
มันจะไม่น่าจะใช่ทับทิม 100% นะครับ ต้นนี้ก็
ปล่อยเท่าไหร่ดี
ให้ไปอยู่ที่500
500 บาทนะคะ
ใช่ครับ อันนี้ 500 ใช่
ลูกผสมทับทิมนะคะ อันนี้อ่ะ
อันนี้เป็นแชงกิล่าครับ
แชงกิล่า
แชงกิล่าหรือเขาเรียกว่าหอซับไหมหอซับเนาะ
ค่ะ
อันนี้
ห่อซับโอ้โห
ใช่ไหมนี่
ลายสวยเนาะ นี่หลอดใหม่มาแล้วเนี่ย
สวยมากใบใหญ่นะครับ เป็นตระกูลอีพินะครับ
ใบใหม่มาแล้ว ค่ะ
ต้นนี้ผมขออยู่ที่190
เขาจะห่อแบบนี้ใช่ไหมน้องหลาม
ใช่ครับ อันนี้ถ้าเขาโดนแสงเขาก็จะกางแบบเนี้ย แต่ถ้าเขาไม่โดนแสงเขาก็จะ
ค่ะ จะห่อใช่ไหม
ห่อ ใช่ครับ อันนี้ผมเอาไว้โดนแสงนิดนึง
เท่าไหร่นะ
190ครับ
190นะคะ
ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นต้นนี้
นี่ยังมีต้นนี้ด้วย
ก็แทงยอดแล้วนะ
นี
ต้นนี้อ่ยู่ที่100
อันนี้อยู่ที่100นะคะแชงกิล่านะคะ
ใช่ครับ จะ ย่อมลงมาหน่อย
ค่ะ
นะครับ
นี
อีพี่มาเบิลครับ
่ อีพี่มาเบิ้ลสวยมากนะคะ
ดูใบวางข้อเขาเนาะ
ดูใบวางข้อเป็นไม้วางข้อนะคะ
ใช่ครับ ดูใบวางข้อ
นี่ใบใหญ่ใบใหญ่ยังสมบูรณ์อยู่เลยนะคะใบใหญ่ของเขา
นี่ ใบใหญ่มาก ใช่ นะครับ
ยังสวยสมบูรณ์อยู่เลยนะคะ
ครับผมต้นนี้ขออยู่ที่250นะครับ
250 บาทนะคะ
แต่วันนี้มีตำหนิเนาะขาด
ตรงนี้ข้างล่างนะคะใบข้างล่างมีตำหนิเนาะ
ใช่ใบล่างตัดทิ้งได้เลยนะครับ
ค่ะ 250 บาทนะคะ
250 ครับ อันนี้โกลเด้นเบย์ครับ
ต้นนี้ค่ะ Golden Bay นะคะสวยสวยมากค่ะสวย
ตระกูลอโกนิมา นะครับดูสีสวยมาก
สวยจริงๆนะคะเหมือนวานิลาเลยนะ
นะครับ นี่ ใช่
แล้วก็จะมีตำหนินิดหน่อย
อ๋ออันนี้มีตำหนิช้ำน้ำเพิ่งช้ำวันเนี้ย
นะคะ ปล่อยอยู่เท่าไหร่คะ
ต้นนี้ผมขอ1,000
1,000 บาทนะคะ
ใช่ครับ
Golden Bay นะคะ
ใช่ครับ 1,000 บาท
สวยมากเลยนะคะ
นี่
มา Golden Flame ทีนี้
Golden Flame
ปล่อยเท่าไหร่ดีสวยมากเลย
ต้นนี้ไปขโมยจักรหลาดการ์เด้นเข้ามา
<laughs>
อันนี้เอาไว้ก่อน ไม่ขายครับ
อันนี้เอาไว้ก่อนใช่ไหมยังไม่ขาย
อันนี้ไม่ขายเพิ่งไปขโมยเขามายังไม่ได้จ่ายตังค์เลย
<laughs>
อันนี้โชคต้นนี้ผมแนะนำสวยมากคือด่างแบบเนี้ย เป็นด่างที่มีมิติมากแล้วสวย
ค่ะ
ด่างมีแบบ ความอันนี้มากเลยนะครับ แล้วทรงใบสวยก้านสั้นนะครับใบแข็ง
ค่ะ
เป็นดำนะครับก้านแดงนะครับดู
เท่าไหร่ดี
ต้นนี้ผมขอราคาหน่อยแล้วกันนะครับต้นนี้ผมขอราคาอยู่ที่850 บาท
850 บาทนะคะ
ใช่ครับ อันนี้
ก้านดำนะคะ
ทุกต้นผมให้รวมส่งนะครับ
รวมส่งนะคะส่งฟรีๆเลยนะคะ
ในส่วนของโชคเก้าชั้น ใช่ อันนี้ก็โชค อันนี้ถามว่าทำไมเขียวเยอะ อันนี้มันมีด่างตรงนี้เนาะ
ค่ะ
โชคอ่ะ ถ้าเขามีสกิดด่างแบบนี้มายังไงเขาก็จะด่าง ในอนาคตเขาก็จะด่างนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ
ต้นนี้อ่ะแบ่งไปอยู่ที่550
550 บาทนะคะ
ทรงก้านสั้นนะครับ
นี่นะคะ
ใบมีตำหนิเนาะนี่ ตรงนี้ใบขาด
ค่ะตอนนี้ใบขาดนะคะ
ใช่ 550นะ
แล้วก็มาเดี๋ยวมานี่ก่อนโชคกระชันต้นนี้ก่อน
อันนี้
สวยเลย
โชคเก้าชั้นอันนี้สวย อันนี้เป็นชมพูนะครับ
ค่ะ
ถ้าต้นจริงนะครับ มันจะเป็นชมพูนะครับ
อือหื
พี่อ้อมเนาะ
อ จ้ะ
ขอบชมพูนี่แล้วทรงสวยมาก
ใช่ สวยมากเลยนะคะขอบชมพูด้วย
คือจริง อันนี้ถ้าใครแบบเลี้ยงประกวดนะ อันนี้ผมว่าเลี้ยงประกวดได้
ค่ะ
นะครับสวย
ปล่อยเท่าไหร่ ปล่อยเท่าไหร่
ต้นนี้ขออยู่ที่590 บาท
590 บาทนะคะ
ใช่ครับ590 บาท เป็นไม้เมล็ดนะ
อย่างคุ้มเลยนะคะ เนี่ย สวยมาก
นี่สวย สวยจริง
นะคะ เก็บไว้เลยนะคะ เก็บไว้เลยนะ
มาโชคก่อน
นี่ นะคะ
อันนี้เป็นลูกไม้ผสม
ลูกไม้ผสมนะคะ
ไม้เมล็ดเหมือนกัน ดูใบใหม่นะครับ เดี๋ยวชมพูเข้านะครับ เพราะว่าใบนี้ติดชมพูมา
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก้านสั้น แข็ง
นี่
มากก้านสั้น
ค่ะ
นะครับ ต้นนี้ขออยู่ที่700
700 บาทนะคะ
ใช่แล้ว
แบบนี้เขาเรียกเหมือนใบกลายไหม
อันนี้มันเนี่ยครับ ใบมันจะเหมือนใบพิการนะครับเพราะว่าเหมือนเขาจะกางไม่สุด
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับต้นเนี้ย
มันไกลๆนะคะ
จริงๆผมต้องตัดทิ้งแหละ แต่ผมอยากให้เห็นว่า
ค่ะมีติดสีนะ
ใบมัน ใช่ มันติดสีชมพูก็เลยคงไว้
สีสวยนะ แล้วก็นี่ก็ฟอร์มสวยนะคะตอนเนี้ย
อันนี้ฟอร์มสวยมาก อันนี้ใบตำหนิเนี่ยเสียดายมากเลยครับ
ค่ะ โดนน้ำใช่ไหมน้องหลามสาดน้ำใส่ใช่ไหม <laughs>
เจอ ใช่ <laughs> ช่วงฝนนะแล้วผมไม่ได้อยู่บ้านเนี่ยโอ้โหเนี่ย
นี่นะคะ
มีเฉพาะแค่2ใบนี้แหละที่โดน
สวยมากจริงค่ะ ฟอร์มนี้เท่าไหร่
ใช่ครับ ฟอร์มนี้ผมขออยู่1,000แล้วกัน
1,000 บาทนะคะ
ใช่ครับ ขอ 1,000แล้วกัน
นี่ชมพูมาสวยลายมาสวยเลยนะคะฟอร์มก็สวยนะคะ
นี่ ใช่ ลายสวยนะครับ อันนี้เป็นด่างขาวนะครับพี่อ้อมอันนี้ด่าง
มันเป็นด่างขาว
ใช่ด่างขาว
ค่ะ
ด่างขาวตัวนี้ผมขอ750
750 บาทนะคะท่านผู้ชมนะน้องหลามส่งให้ฟรีนะคะ
ใช่ครับแบบนี้ ใช่อันนี้คือใบใหญ่มากนะครับ
รวมส่งให้เลยนะ ค่ะ
เนี่ย อันนี้ใบใหม่มา
750 บาทนะคะ
ขาวโบ๊ะเลย
นี่
ครับอันนี้ดำ
อันนี้ดำดำอะไรไม่ด่างนะคะ
ใช่อันนี้ดำอย่างเดียวอันนี้ไม่ด่างนะครับอันนี้เป็นไม้ดำไม้ดำตัวนี้ผมขอ
ขายเท่าไหร่
อยู่ที่550
550นะคะ
ตอนนี้คนเล่นไม้ดำนะ
ค่ะ
ใช่ครับไม้ดำอันนี้คือดำจริงๆนะ
ค่ะ
นี่ อันนี้ก็ดำเหมือนกันแต่อันนี้ก้านยาวหน่อยฟอร์มจะก้านยาวแต่ติดชมพู
ค่ะ นี่นะคะ
ม่วงนะครับนี่ดูใบใหม่ด่างนะครับ ใบใหม่ด่าง
สวยๆเลยเท่าไหร่คะ
ใช่ ต้นนี้ขออยู่ที่ 1,500 ครับ
1,500 บาทนะคะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนอันนี้ใช่ของน้องหลามไหม
ใช่ครับอันนี้ก็หน้าวัวแต่ว่าเป็นหน้าวัวหัวใจ
ใช่เนาะ หน้าวัวหัวใจนะคะ
หน้าวัวหัวใจเศรษฐีลมแรง
นี่
ฟอร์มดี
สวยมากเลยนะคะฟอร์มนี้สวยมากเลยนะ
สวย ใช่ครับ
น้องหลามปล่อยที่เท่าไหร่
ตอนนี้ผมขออยู่ที่450เนาะ
450
จริงๆมันควรเปลี่ยนกระถางได้แล้วแหละ
ค่ะไม่มีตำหนิเลยนะคะเนี่ยไม่มีเลยฟอร์มสวยๆนะคะ
ถ้าเปลี่ยนกระถาง ไม่มีเลย คือ ใบแรกยังอยู่ใบเลี้ยงยังอยู่
หน้าวัวหัวใจนะคะ
ใช่ครับ
450 บาท
อันนี้เป็น
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มังคุด
มังคุดด่างเหรอ
ใช่มังคุดกรอบ
โอ้โห
นี่แบบนี้
โอ้โห
สวยนะ
สวย
อันนี้รากแข็งแรงนะครับผมเอามาไว้กับผมประมาณ2
ค่ะ
เดือนแล้ว
ค่ะ
รากแข็งแรงเพราะว่าออกใบใหม่แล้วนะครับ
เท่าไหร่คะ
ต้นนี้ขออยู่ที่550 บาท
550 บาทนะคะเป็นลายพรางเลยนะ <laughs> แล้วก็อันนี้
ใช่ สวยนะลายสวย อันนี้เป็น
ดู
ตัว กอลิก้านกลม
การโกมนะคะ
ก้านกลมธรรมดานะครับนี่เป็นฟอร์มนี้เลย
กอรินะคะ
เขาเวียนแล้ว <laughs> ดูเขาเริ่ม
<laughs> เริ่มจะเวียนแล้วนะคะ
อ้อมขอบใช่จริงๆมันต้องเปลี่ยนกระถางใหญ่กว่านี้แหละเขาถึงจะฟอร์มใหญ่ขึ้นนะครับ
สวยสวยนะคะ 1 2 3 4 5 6 ใบ
ใช่ตัวนี้สวย 7 ใบ
ใบที่ 7 นะคะ
จริงๆใบนี้ ตัดทิ้งได้แล้ว
7 ใบนั้นตัดทิ้งนะคะ
ใช่ครับ
นี่สวยเลยนะคะไปตั้งโชว์นะคะ
ใช่ ใช่
ตามคาเฟ่ตามบ้านมุมบ้านนะคะสวยมากเท่าไหร่น้องหลาม
อันนี้ไม้พร้อมโชว์เอาไป 400รวมส่ง
ค่ะ 400รวมส่งให้เลยนะคะ
ใช่ครับ
นี่
อันนี้จำปีด่างนะ
จำปีด่างอันนี้ก็โดนน้ำอีกแล้วใช่ไหม
จะมีตำหนิ ใช่ครับ
<laughs>
คือตอนที่เอามาน่ะ เขาน่าจะเป็นไม้ที่อยู่ในร่ม
ค่ะ
นะครับแต่ผมเอามาไว้ในแดดไงเพราะว่าผมต้องปรับฟอร์มเขาให้เขาอยู่ในแดดได้
ค่ะ
จริงๆจำปีเขาเป็นไม้แดดเนาะแต่ถ้าเขาเคยเลี้ยงร่มมา
ค่ะ
มันเป็นปกติของไม้ที่จะเป็นแบบนี้
ต้องปรับสภาพเนาะมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่ ใช่
นี่นะคะจำปีด่าง
ตัวนี้ให้ชมนะเพราะว่ามีพี่เขาจองไว้ให้เอามาให้
จองแล้วนะคะติดจองแล้วนะคะ
ครับผมก็จะมีประมาณนี้
นี่นะคะ ของน้องรามก็มีประมาณนี้นะคะนี่น่ารักสวยๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
แต่ไม้สวยทุกต้น นะครับ
เน้นพี่โชคเก้าชั้นกับกวักมรกตด่างนะคะ
ใช่
ติดต่อน้องหลามได้เลยนะคะ
ครับผม ก็เบอร์นะครับ 0863591992 นะครับ add ไลน์มาได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เพจนะครับ Beyond Garden นะครับช่อง
ค่ะ
YouTube Beyond Garden
ค่ะ
นะครับผมก็มีประมาณนี้เข้าไปดูอัปเดตได้ วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ